ท่ามกลางกระแสการอนุรักษ์ธรรมชาติที่ทั่วโลกกำลังตื่นตัว แต่ในนาทีนี้ที่นครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว กลับมีภาพเหตุการณ์ที่ชวนให้คนรักธรรมชาติต้องหยุดฟัง ในช่วงวันที่ 18 ถึง 19 ธันวาคม 2025 สภาแห่งชาติลาว ภายใต้การนำของท่านไซสมพร พรหมวิหาร ได้เปิดการพิจารณาวาระที่อาจเรียกได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ของทรัพยากรธรรมชาติในลุ่มน้ำโขง นั่นคือการพิจารณาข้อเสนอของรัฐบาล ในการเปลี่ยนประเภทที่ดินป่าไม้ จากเดิมที่เป็นพื้นที่อนุรักษ์ ป่าสงวน และอุทยานแห่งชาติ ให้กลายเป็นพื้นที่รองรับโครงการขุดค้นและแปรรูปแร่ธาตุ นี่ไม่ใช่แค่การขยายพื้นที่โครงการทั่วไป แต่มันคือการขยับรุกคืบเข้าไปในไข่แดงของพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงที่สุดของภูมิภาค อะไรคือเหตุผลที่ทำให้รัฐบาลลาวตัดสินใจแลกพื้นที่สีเขียวเหล่านี้กับรายได้จากใต้ดิน และมรดกทางธรรมชาติที่กำลังจะหายไปมีมูลค่าแค่ไหน คลิปนี้ TimeLine จะพาไปเจาะลึกกัน ด้านภูมิศาสตร์ป่าไม้ที่กำลังจะเปลี่ยนไป หากเรากางแผนที่ สปป.ลาวดู เราจะพบว่าพื้นที่ที่ถูกระบุในข้อเสนอครั้งนี้ ครอบคลุมตั้งแต่เหนือจรดใต้ เริ่มต้นที่อุทยานแห่งชาตินากายน้ำเทิน ในแขวงบริคำไซ พื้นที่แห่งนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นมรดกแห่งอาเซียน เป็นแหล่งกำเนิดของสัตว์หายากอย่างเสาหลา แต่ตอนนี้รัฐบาลกำลังพิจารณาเปิดพื้นที่นี้เพื่อโครงการขุดค้นทองคำ ขยับไปที่แขวงเชียงขวาง ดินแดนแห่งทุ่งไหหิน พื้นที่ป่าป้องกันยอดน้ำเงียบ และป่าผลิตล่องคาวล่องคาน กำลังถูกหมายตาเพื่อขุดแร่หายาก หรือแรร์เอิร์ธ ซึ่งเป็นฟันเฟืองสำคัญของเทคโนโลยีโลกยุคใหม่ รวมถึงทองคำและแร่ติดพันอื่นๆ ขณะที่ในแขวงหัวพัน พื้นที่ป่าผลิตยอดเยืองผาแดง และป่าป้องกันสบแปนห้วยโก้ ก็อยู่ในรายชื่อการเปลี่ยนสถานะเพื่อขุดแร่หายากเช่นกัน ไม่เพียงเท่านั้น ในแขวงอัตตปือทางตอนใต้สุด และแขวงเวียงจันทน์ พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติและป่าผลิตแห่งชาติ ก็ถูกยื่นขอเปลี่ยนเพื่อขุดแร่เงิน ดีบุก และถ่านหิน การหันเปลี่ยนพื้นที่เหล่านี้หมายความว่ากฎหมายคุ้มครองป่าไม้ที่เคยตึงเครียดจะถูกลดทอนลง เพื่อเปิดทางให้เครื่องจักรกลหนักเข้าไปทำหน้าที่แทนเสียงนกเสียงกา ด้านเศรษฐกิจ การเปลี่ยนพื้นที่ป่าเพื่อความหวังท่ามกลางวิกฤตเงินเฟ้อ คำถามสำคัญคือ ทำไมลาวต้องรีบขนาดนี้ คำตอบซ่อนอยู่ในตัวเลขทางเศรษฐกิจครับ ในปี 2025 สปป.ลาวยังคงต้องสู้รบกับปัญหาเงินเฟ้อที่รุนแรง และค่าเงินกีบที่ผันผวนอย่างหนัก หนี้ต่างประเทศที่สูงลิบ ทำให้รัฐบาลภายใต้การนำของสอนไซ สีพันดอน ต้องมองหาทางลัดในการหาเงินตราต่างประเทศเข้าคลัง ดังนั้น ทรัพยากรที่อยู่ใต้ดินจึงกลายเป็นแหล่งสร้างรายได้มหาศาลที่จะช่วยกู้วิกฤตหนี้สิน ซึ่งในปีที่ผ่านมา รายได้จากการขุดค้นแร่ธาตุของลาวได้แซงหน้าการส่งออกไฟฟ้าไปแล้ว นอกจากนี้การที่จีนซึ่งเป็นคู่ค้ารายใหญ่ มีความต้องการแร่หายากหรือแรร์เอิร์ธอย่างมหาศาล เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า และชิปคอมพิวเตอร์ ยิ่งทำให้เขตพื้นที่ป่าไม้ในลาว ยิ่งมีมูลค่าเพิ่มขึ้นทวีคูณ ซึ่งโอกาสนี้พรรครัฐบาลลาวได้พยายามขยายพื้นที่ขุดค้น เพื่อเพิ่มรายได้เข้ารัฐให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ບັນດາເຈົ້າໜີ້ຕ່າງໆ ເຂົາເຈົ້າຖາມເຮົາວ່າ ຈະເອົາຫຍັງມາຊຳລະ ແລ້ວຈະເອົາມາແຕ່ໃສ? ຂ້າພະເຈົ້າກໍໄດ້ສະເໜີວ່າ ສປປ ລາວ ນີ້ອາດຈະຕ່າງປະເທດອື່ນທີ່ເກີດວິກິດ ທີ່ບໍ່ມີຄວາມສາມາດຊຳລະໜີ້ສິນຕ່າງປະເທດໄດ້. ພວກເຮົາມີຊັບພະຍາກອນທຳມະຊາດຄ້ຳປະກັນໃຫ້ແກ່ ສປປ ລາວ ໃນການຊຳລະໜີ້ຕ່າງປະເທດ. ດັ່ງນັ້ນ ໃນວາລະແຫ່ງຊາດ ເນື້ອໃນຕົ້ນຕໍກໍຍັງແມ່ນສ້າງຄວາມເຂັ້ມແຂງໃນການຂຸດຄົ້ນທ່າແຮງບົ່ມຊ້ອນທີ່ເຮົາມີ, ແຕ່ເຮົາຂຸດຄົ້ນບໍ່ໝົດ, ເຮົາເກັບບໍ່ໝົດ ແລະກໍຢູ່ໃນຂັ້ນຕອນທີ່ລັດຖະບານເຮົາພວມດຳເນີນຢູ່.
การเปิดป่าอุทยานครั้งนี้ จึงเปรียบเสมือนการเทหมดตัก เพื่อใช้ทรัพยากรที่เหลืออยู่ เป็นเครื่องต่อลมหายใจทางเศรษฐกิจของชาติ อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนพื้นที่ป่าไม้ จากเดิมที่เป็นพื้นที่อนุรักษ์ ป่าสงวน และอุทยานแห่งชาติ ให้กลายเป็นพื้นที่โครงการขุดค้นแร่ธาตุ ลาวอาจต้องแลกมาด้วยมหันตภัยเคมีที่ซ่อนอยู่ โดยเฉพาะแร่หายากและทองคำในพื้นที่เขตป่าต้นน้ำ มีราคาที่ลาวต้องจ่ายสูงมาก รายงานจากสถาบันสติมสัน และภาพจากสื่อไทยอย่างไทย PBS ได้สะท้อนให้เห็นภาพความจริงที่น่ากลัว ในพื้นที่แขวงเชียงขวาง และแขวงหัวพัน กระบวนการแยกแร่หายากต้องใช้สารเคมีรุนแรง เช่น แอมโมเนียมซัลเฟต และกรดต่างๆ ซึ่งมักจะรั่วไหลลงสู่แม่น้ำสาขาของแม่น้ำโขง เช่น แม่น้ำเนียบ และแม่น้ำกก ซึ่งผลกระทบนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในเขตลาว แต่สารปนเปื้อนโลหะหนักอย่างสารหนูและปรอทกำลังไหลข้ามพรมแดนไปยังไทยและเวียดนาม ซึ่งนี่กำลังส่งสัญญาณให้รู้ว่า ความหลากหลายทางชีวภาพในอุทยานแห่งชาติที่ใช้เวลาสร้างมานับล้านปี อาจพังทลายลงในเวลาเพียงไม่กี่ปี และเมื่อหน้าดินถูกเปิดออก ความเสี่ยงเรื่องดินถล่มและมลพิษทางอากาศจากฝุ่นเหมือง จะกลายเป็นภัยเงียบที่คุกคามสุขภาพของประชาชนลาวในระยะยาว ความท้าทายที่ยังไม่มีคำตอบ แม้พรรครัฐบาลลาวจะพยายามแสดงออกว่ามีมาตรการรองรับที่เข้มงวด เช่นการสั่งยกเลิกใบอนุญาตเหมืองทองคำที่ไม่ได้มาตรฐานในแขวงหัวพัน หรือการตั้งสำนักงานตรวจตราคุณภาพแร่ แต่ในทางปฏิบัติ ระบบอุปถัมภ์ของลาวที่ร่วมมือกับทุนข้ามชาติ ยังคงเป็นกำแพงอุปสรรคสำคัญในการตรวจสอบ เหมืองหลายแห่งถูกตั้งคำถามว่ามีการทำ EIA หรือการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่โปร่งใสเพียงใด และผลประโยชน์ที่ได้มานั้น กระจายไปถึงมือประชาชนที่สูญเสียที่ดินทำกิน และแหล่งอาหารตามธรรมชาติหรือไม่ คำถามเหล่านี้ถูกสะท้อนผ่านสภามาโดยตลอด สมาชิกสภาแห่งชาติหลายคนเสนอให้หยุดโครงการ อย่างไรก็ตาม เสียงเหล่านี้กลับเป็นแค่เพียงเสียงลมที่ไม่เคยถูกนำมาพิจารณา
ເບິ່ງສະພາບຄວາມເປັນຈິງໃນປັດຈຸບັນນີ້ ປະຊາຊົນແມ່ນພົບຂໍ້ຫຍຸ້ງຍາກ ເປັນບັນຫາເດືອດຮ້ອນພໍສົມຄວນບັນດາທ່ານ. ຢູ່ທຸກກິນຍາກ ປັດຈຸບັນປະຊາຊົນຢູ່ທຸກແນວໃດ? ຢູ່ທຸກຢູ່ບ່ອນວ່າ ດິນທຳການຜະລິດຂອງເຂົານີ້ໝົດ, ດິນທຳການຜະລິດ, ດິນໄຮ່ດິນນາບໍ່ອີ່ຫຍັງ ກໍນັບມື້ນັບໝົດໄປ, ປ່າໄມ້ກໍໝົດ. ອັນນີ້ມັນຖືວ່າເຂົາຢູ່ຍາກ ສະພາບປັດຈຸບັນ. ແລະ ອັນກິນຍາກນີ້ມັນຍາກແນວໃດ? ອັນກິນຍາກນີ້ ປົກກະຕິປະຊາຊົນ ອາຊີບຂອງເຂົາອາໄສທຳມະຊາດເພື່ອລ້ຽງຊີບ. ແຕ່ໃນປັດຈຸບັນນີ້ແມ່ນຜ່ານການຂຸດຄົ້ນແຮ່ທາດນີ້ ບວກນ້ຳວັງປາທີ່ເຂົາເຄີຍອາໄສ ບໍ່ໄດ້ອາໄສ. ປູປາຢູ່ໃນນ້ຳເສຍຫາຍໄປໝົດ, ນ້ຳຂຸ່ນຕະຫຼອດ. ແລະ ຢູ່ໃນນີ້ນີ້ ນ້ຳນີ້ໄປສູ່ນາ ເຂົ້າກໍຕາຍ. ແລະ ຈາກນັ້ນນີ້ ປະຊາຊົນຜູ້ທີ່ສຸຂະພາບອ່ອນເພຍ ເກີດເປັນເປື່ອຍເປັນຕຸ່ມຂຶ້ນມາ. ເຂົາຍັງໂທມາຄູ່ມື້ນີ້ ບັນດາທ່ານ. ຈຸດປະສົງຂອງລັດຖະບານແຕ່ເຮົານີ້ກໍຄິດວ່າ ພວກເຮົາຊິພະຍາຍາມແກ້ໄຂເລື່ອງບັນຫາໜີ້ສິນ, ແກ້ໄຂຄວາມຫຍຸ້ງຍາກຂອງເຮົາ, ແຕ່ສຸດທ້າຍໄປມາເຮົາພັດພົບເລື່ອງບັນຫາເດືອດຮ້ອນໃຫ້ປະຊາຊົນ.
ซึ่งข้อเสนอขอเปลี่ยนพื้นที่ป่าไม้ จากเดิมที่เป็นพื้นที่อนุรักษ์ ป่าสงวน และอุทยานแห่งชาติ ให้กลายเป็นโครงการขุดค้นแร่ธาตุของรัฐบาลในครั้งนี้ จึงเป็นบทสรุปที่ไม่ใช่แค่เรื่องการเปลี่ยนพื้นที่สีเขียวให้กลายเป็นพื้นที่สีเทา แต่มันคือการตัดสินใจเลือกอนาคตของคนลาวรุ่นต่อไป หากการทำเหมืองครั้งนี้ไม่มีการควบคุมที่รัดกุมพอ ไม่เพียงแต่ป่าไม้ในอุทยานจะหายไป แต่ความหลากหลายทางชีวภาพในอุทยานแห่งชาติที่ใช้เวลาสร้างมานับล้านปี อาจต้องพังทลายลงด้วย อย่างไรก็ตาม ก่อนจบคลิปนี้ TimeLine อยากบอกว่า ทรัพยากรเหล่านี้คือสมบัติของประชาชนคนลาวทุกคน ไม่ใช่แค่ของใครคนใดคนหนึ่ง การตัดสินใจเปลี่ยนพื้นที่ป่าขนาดใหญ่ทั่วประเทศในครั้งนี้ จึงเป็นการตัดสินใจเลือกอนาคตของคนลาวรุ่นต่อไป แล้วทุกคนคิดว่าคุ้มค่าหรือไม่ กับการที่พรรครัฐบาลลาวเอาเขตพื้นที่ป่าไม้ไปแลกกับเงินโครงการสัมปทานขุดค้นเหมืองแร่ สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้ในพื้นที่ด้านล่าง และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ได้ในคลิปต่อไปครับ